กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรค เพื่อไทยจังหวัดลพบุรีครับ ในมาตรา 6 นั้นผมได้ขอสงวน คำแปลตัดงบประมาณไว้ 23% โดยเฉพาะยิ่ง งบกลางนี้นะครับ รัฐบาลตั้งไว้ 614,616 ล้านบาทเศษ งบกลางนั้นเราได้ใช้บูรณาการใช้ได้ทุกอย่างตามนโยบายของ นายกรัฐมนตรี งบประมาณปีหนึ่งมี 3.3 ล้านล้านบาท ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยงบนี้ทุกกระทรวงได้เพียง 5 ส่วนของงบประมาณทั้งหมดอีกหนึ่งส่วนเป็นของสำนักนายกรัฐมนตรีคืองบกลาง ท่านประธานครับว่าการ จัดสรรงบประมาณนั้นเนี่ย ไม่สมดุล เลยครับ วันนี้ผมต้องกราบเรียนว่า พี่น้องประชาชนในอยู่ในต่างจังหวัดนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้งบประมาณ โดยงบประมาณปกติอยู่ที่กระทรวงทบวงกรมนั้นเนี่ย นะครับประชาชนไม่ค่อยมีโอกาสได้ ใช้บริการ แต่งบกลางนั้นเนี่ยรัฐบาลสามารถจะกำหนด ได้ทุกอย่าง ตามความประสงค์ของรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ท่านประธานครับผมอยากจะกราบเรียนว่า เราได้เคยเสนอโครงการหลายโครงการซึ่งมีแผนอยู่แล้วหลายปีครับ ท่านประธานทราบไหมครับว่า เขื่อนป่าสักจังหวัดลพบุรีนั้นสร้างมาหลายสิบปี โดยพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีเสียที่ดิน ทั้งหมดหลายอำเภอ ท่านประธานครับ แต่คน ลพบุรีไม่เคยมีโอกาสได้ใช้น้ำในเขื่อนป่าสัก ท่านประธานครับ น้ำป่าสักนั้นนะครับ เมื่อสร้างเขื่อน ท่านทราบไหมครับว่าอำเภอพัฒนานิคมผ่าเป็นสองส่วนเป็นภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ท่านประธานครับ ราษฎร อำเภอหนองบัว นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อำเภอ ห้วยโครามน้ำสุดมะนาวหวาน อยู่อีกฝั่งตะวันออก เส้นทางการเดินทางมาคนโคมมา ติดต่อด้วยการที่อำเภอ ต้องเดินทาง กลับไปจังหวัดสระบุรีถึงจะย้อนกลับมาที่ ศูนย์ราชการอำเภอพัฒนานิคมได้ พี่น้องประชาชนที่มีพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ฝั่งตะวันออก ก็เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอำเภอพัฒนานิคม นะครับตำบลพัฒนานิคมตำบลโคกสลุงตำบล มะนาวหวานอีกฝั่งหนึ่ง ตำบลหนองบัว จะต้องเดินทางไปประกอบอาชีพทำเกษตรกร ต้องค้างแรมอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปกลับไม่ได้ครับ ตรงนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 กิโลครึ่ง หลายครั้งหลายคราวที่เคยเสนอให้สร้างสะพานข้าม ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านนายกรัฐมนตรีรับปาก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็รับปากรับปากแล้วรับปากอีก วันนั้นคณะรัฐมนตรีหลายคนอยู่ในเหตุการณ์ ปัจจุบันนี้ไม่ได้ครับทราบดูจากงบประมาณรายจ่ายประจำปี ผมถึงอยากกราบเรียนว่าการบริหารความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย รัฐบาลไม่ได้มองถึง ความเดือดร้อนภูมิภาค ดังนั้นผมจึงกราบเรียนท่านประธานว่า อยากให้รัฐบาลใช้งบประมาณกลางนี่ครับ สามารถสร้างสะพานข้าม ระหว่าง ตะวันออกและตะวันตก1 กิโลครึ่งเท่านั้นเองครับใช้งบประมาณไม่มาก และตรงนั้นเป็นสิ่งที่ การท่องเที่ยวได้ดีที่สุด เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาในฐานะที่ผมทำหน้าที่เป็นประธานอนุการ บริหารจัดการน้ำทั้งระบบ เราได้ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดชัยภูมิจังหวัด นครราชสีมาสระบุรี เราแวะมาดูที่หน้าเขื่อน ป่าสัก ท่านประธานทราบไหมครับว่า ข้างหน้าเขื่อนนั้น มีแต่ ดินใต้พื้นดินหมดเลยครับ น้ำต่ำกว่า ฝายระบายน้ำหรือที่กั้นระบายน้ำของ เขื่อนป่าสัก ดังนั้นเห็นได้ชัดว่าแม้แต่งบประมาณเนี่ย งบกลางเนี่ยอยากเห็นว่าไปบูรณาการ ลอกดิน ใต้เขื่อนเอาไว้ข้างบนก็ได้เก็บน้ำได้ ท่านทราบไหมครับว่าน้ำปีหนึ่งประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เมตร ส่วนหนึ่งก็จะระบายน้ำออกมา เพื่อที่จะให้คนสระบุรีคนอยุธยาเข้ามา ถึงเขื่อน ปากน้ำเจ้าพระยา เอาไว้สำหรับหนุนน้ำทะเล อันนั้นกราบเรียนด้วยความเคารพว่า ประเด็นของผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปถึงนายกรัฐมนตรีครับที่รับปากไว้ นะครับในฐานะที่ท่านเคยเรียนอยู่ลพบุรีอันนี้ไม่ได้ทวงบุญคุณ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านรับปากแล้วแต่ประชาชนจะไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่างบกลางเนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ฝนแรงเมื่อเช้าผมพูดไปแล้วว่าฝนแรงจริงๆอำเภอพัฒนานิคมเนี่ย แล้งพืชไร่แห้งแล้ง และราษฎรจะเอา เงินที่ไหนมาจับจ่ายใช้สอยหนี้สินล้นพ้นตัว น้ำก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ เพราะฉะนั้นกราบเรียน2ประเด็นครับเรื่องนี้ ขอให้ใช้งบกลางให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็ทำสะพานข้าม แม่น้ำ ป่าสัก ระหว่าง มะนาหวานกับ เขต หนองบัว ที่ติดกัน และอีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยถ้าหากว่ารัฐบาลจะให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเราก็จะสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำบนเนินเขาพระและเขาพญาเดินธง นะครับเก็บไว้เวลาน้ำมาก น้ำน้อย และหน้าแล้งก็สามารถจะทำคูส่งน้ำไปให้ทางพี่น้องชาว อำเภอพัฒนานิคมอำเภอเมืองอำเภอ โคกสำโรง อำเภอหนองม่วง บ้านหมี่ถึงท่าวุ้ง อันนี้ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าอยากเห็นงบกลางนี้600,000 กว่าล้านเป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณครับ